123 ปอนด์มุมแดง 31 ปีจากอำเภอเมืองฉะเชิงเทรา หนึ่งลูกเจ้าพ่อเขาขาด น้ำเงิน 19 ปีจากปะทายนครราชสีมา ยอดเทวาศิษย์ผู้ใหญ่ปัญญา ผู้ชี้ขาดบนเวทีได้แก่ธานินภูมิผิว ให้คะแนนดับเพลิงมีศาสตร์พงศักดิ์แม่ละม่อม แล้วก็ไพฑูรย์ทองอ่อน ชมการชกคู่แรกเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับได้เวลาดีๆของคนรักมวยแล้วนะครับนี่คือมวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์ประจำวันอาทิตย์ที่ 24 กันยายน 2566 ครับ เปิดหัว 123 ปอนด์ครับมาดู 1 ลูกเจ้าพ่อเขาขาดเจอกับยอดเทวาศิษย์ผู้ใหญ่ปัญญาครับ รางวัลเหมือนเดิมนะครับสำหรับผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยศิลปะแม่ไม้มวยไทยครับนั่นก็คือเตะก้านคอเข่าลอยศอกกลับรับ 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางทำยากก็รับไปเลยครับ 30,000 บาท สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลแผลแตกเข็มละ500 บาทขอบพระคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับที่ส่งเสริมอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยตลอดมา เพิ่มเติมเข้ามาครับก็คือมวยทูเดย์ครบเครื่องทุกเรื่องของวงการ